แต่ตื่นเต้นไปหมดแหละ สวัสดีค่ะ พี่มิ้นอยู่ในห้องน้ำ เมาส์ลูกพี่เตย งอแงหมดวี่หมดวัน พี่บัวบัวเติมเหรียญไม่ได้ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ มาเก็บถั่ว เอาถั่วไปต้ม แก๊งไอติม แก๊งไอติมไม่เก๋อะ แก๊งกระติมได้ไหม รู้จักกระติมไหม ขอบคุณนะคะ กระติมอ่ะ เปลี่ยนชื่อแก๊งอีก ชื่อกระติม ชื่อแก๊งกระติม รอ ตาสวดแทน ไม่ได้เอาถั่วแบบนี้ น่ารักจัง ขอบพระคุณครับ ไอเอาไม่เอาถั่วแบบนี้หรอก อะไรเหรอ สวัสดีครับ วิรถรถเต่า เขาเรียกรถเต่าไหม รถโฟล์ครถเต่า มีพลุอีกแล้ว กระติมค่ะ กระติม อ้าว กระติมภาษาเขมรแปลว่าหอม หัวหอมเหรอ หอมหัวใหญ่เหรอ หรือว่าหอมแบบ หอมแบบเฮ้ยอะ <laughs> อธิบายไม่ถูก พี่กวาง พี่ฟิล์มหัวหน้าแก๊งมีคนเปลี่ยนชื่อแก๊ง แก๊งกระติม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไลฟ์ในนู้นด้วยค่ะ เอาอ่านด้วย อ่านสิ Hi Hi เล่านิยายในนี้ ไม่มีอ่ะ ไม่ได้อ่านเลย ไม่มีเวลาอ่านเลยพี่กวางทำงานอ่ะวันนี้ อ่านนิยาย
เฮ้ยคุยกับใครอ่ะ
คุยอะไร ไม่ได้คุย
นอกใจเหรอคุยกับใคร
อะไร
นอกใจเหรอ
ไม่ได้นอกใจ
คุยกับใคร ชื่อตอนอยู่ไหนอ่ะ
อยากใส่ชุดอะไรก็หยิบหยิบ
ว้ายตรงไหน
เดี๋ยวพี่มิ้นงอแงแบบนี้ทั้งวี่ทั้งวันเลยทุกคน ไม่ได้ยินเสียงพี่มิ้นหรอ มันสะดุดไหม แม่เหนื่อยไหม เหนื่อย เพราะว่าไปนับเสื้อให้น้องๆด้วย แล้วก็แกะของหมดทุกชิ้นแล้วนะคะ ขอบพระคุณของทุกชิ้นนะคะ
ว่าใส่ตัวไหนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้ ใจเหรอ
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
ไม่ต้องใส่เลยใช่ไหม
ใช่ ยังไม่เห็นแชทจะได้เสื้อไหม ได้ค่ะ ตอนนี้คือได้แค่รอบแรกที่แบบร้อยคนให้พี่มิ้นขนไปแพ็คที่กำแพงให้น้องๆนะคะ
พูดกับใครน่ะ
คุยกับใครก็ได้ เธออะคุยกับใคร อุ้ย ส้มตำ ในนี้มีส้มตำอันใหญ่กว่าในนั้นอีก ใน TikTok อะ
เสื้อที่มันแบบนุ่มๆนุ่มๆใส่นอนอ่ะนุ่มๆนุ่มๆใส่นอน
TikTok
นิ่มๆอ่ะ
อะไรคะ
เสื้อที่มันนิ่มๆนุ่มๆใส่นอน
เสื้ออะไรนุ่มๆนิ่มๆ
เสื้ออะไรก็ได้ที่มันนิ่มๆนุ่มๆใส่นอน
เสื้อยังวะ
ที่นอนได้ที่ใส่ได้
ไอตัวนี้น่ารักอะ
อ่ะคุยด้วยไม่คุย
ตัวไหนก็ใส่ไปเถอะ มดวัน จริง
ดูไหนใส่ ทำไมคนนี้เราไม่ได้เลย ใส่ตัวนี้ดีกว่า ใส่ว่าใส่พรุ่งนี้ไหมตัวเนี้ย
อะไรคะ มันใช่เสื้อใส่นอนไหมที่รัก
ก็ตัวบอกว่าใส่ตัวไหนก็ได
อันนี้มันแขวนอยู่ในตู้มันไม่ได้พับอยู่อ่ะตัว
อะ
จะชุดนอนชุดเที่ยวชุดเยี่ยวชุดอะไรชุดเดียวกันเหรอ
ฉันใส่ตัวไหนก็ได้ฉันใส่
มันแม่นแนวบ่เหรอ
ตัวไหนก็ได้
ก็ว่าใส่ตัวใดก็ได้บ่แม่นให้ไปเอาในนั้นมาใส่ไหม
อ่ะ ก็ตัวไหนก็ได้เนี่ยซักหรือยังเนี่ยตัวเนี้ย แต่ตัวนี้
ไอ้ที่รัก
ตัวไหนก็ได้ ก็สิของเขา ตัวก็ไม่ผิด ตัวกางเกงนะ ตัว
จ๋า
กางเกงนะ
กางเกงก็ก้มต่ำลงดิ
ต่ำขนาดไหน
อยู่ชั้นสอง
ต้องขนาดไหน
ชั้นสอง ชั้นสาม ลงมา
เฮ้ย
ก้มต่ำ
แปลกๆเป็นแปลกๆ
อะไร
ไม่เอาอ่ะมันเหมือนตัวนั้นเลย เหมือน
อันนั้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา
ตัวที่เธอถ่ายรูปกับนั้นไม่เอามันนึกถึงเลยไม่เอา
อะไร
ใช่ตัวนั้นหรือเปล่าไม่รู้
ตัวก็ไปใส่สีแดงของตัวดี
ใช่ตัวที่ถ่ายรูปกับแฟนเก่าหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ได้เอามาทิ้งไปหมดแล้วใส่แต่เสื้อผ้าน้องๆ เอฟ ซี ส่งมาให้ดิ
เหมือนเลย ขึ้น
คือวันนี้เขานอนอยู่ทุกคนเขานอนหมดวี่หมดวันเขาก็บอกว่าเขาง่วง ไม่เข้าใจเอาแรงไปทำอะไรหมด จับมานั่งไลฟ์ไม่ได้นางโป๊ กระโจมอกอยู่ตัวเดียวเนี่ย ถามถามอะไรคะ ถามขนาดนี้แม่ไปใส่ให้ <laughs> โอ้อะไรอ่ะ อุ๊ยขอบคุณครับ อันนี้คืออะไรอ่ะกดตรงไหนนี่ อะไรไม่รู้มันแบบมันมันเด้งขึ้นมาแบบเยอะมากมากมากมายไก่กอง
โอ้ทำไมเราถึงไม่ได้เสื้อนี้เลยเนี่ย ใช่ไหม
ก็ได้สีขาวแขนยาวไปไงคะ
อ๋อ
ลุงลังหน้าเราอะ สวยยัง จะนอนยังต้องสวย
เธอเสื้อสบายสบายอ่ะ สบาย
ผ้าคีริ้วไหม
สบาย สบาย ใส่สบาย
แลกได้แล้วหรือแม่บ้านแลกอะไรหรอคะ
กางเกงอ่ะกางเกงขาสั้น
ยังหากางเกงไม่ได้เลย ปวดหัวเด้ กางเกงที่น้องแครอทส่งมาให้อ่ะ
ใช่กางเกงที่ใส่เมื่อคืนอ่ะ
นี่อย่างวะ กินข้าวแล้วค่ะไม่ต้องใส่เออพี่คือพี่กวางไม่ได้คุยกับน้องๆเลยอ่ะ พี่กวางคุยกับพี่มิ้นไง ทำไมแอปใน TikTok คือหน้าเหมือนแต่งหน้าตลอดเวลา ไม่ใช่ใน TikTok นะในอะไรนะในอันเนี้ยแหละอืม สวัสดีนะคะทุกคน <laughs> ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องตกใจว่ามีเสียงอะไรเข้ามาเล็ดลอดเข้ามานะ เออกว่าจะได้เนาะ ท่องนะโม นะโมพุทโธสังโฆ นะโมตัสสะ
ง่วงนะเธอ
ง่วงแล้วเหรอ มีนัดกับเด็กๆนั่นเนี่ยจำได้ไหมเนี่ย
ได้แต่ง่วงไง
นอนหมดวันไม่พออีกเหรอ
ฉันไม่ง่วงด้วยหรอ เราอะเนอะ
เดี๋ยวเข้าไปไลฟ์ค่ะ
นี่เธอไลฟ์อยู่เหรอ ไลฟ์ไง
บิโก้
นี่ก็คือ
ไม่รู้เหมือนกัน
เราจะรู้ว่าไลฟ์ทำไม
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เลยเข้ามาไลฟ์ คือพอทุกครั้งที่เราเข้ามาเราเข้ามาไม่เกินห้านาทีเลยมั้ง
ทำไมอ่ะ
เธอโทรมาตลอด
อ๋อเราไม่รู้ว่าเธอไลฟ์
แล้วเราก็ออกให้ตลอด
ทำไมเธอไม่บอกเหรอว่าไอ้เธอเดี๋ยวเราไลฟ์นี่ก่อนเธอก็โทรมานะ
เธอเธอเคยสนใจเราด้วยเหรอเวลาเธอทำงานไงเวลาเราเลิกงานแล้วอย่างเงี้ยแล้วเธอก็ไม่โทรหาสักทีอย่างเงี้ย
อ๋อ เราจะโทรหาเธอทุกสี่โมงครึ่ง
ไม่เคยหรอก
สิบหกจุดสามศูนย์นเราจะโทรหาเธอ
บจริง
เธออย่ามา
วันนั้นน่ะไม่เคยโทรเลยเราก็เลยไลฟ์ดีกว่ารอเธอเธอบอกอย่าเพิ่งกลับบ้านวะสั่น
เฮ้ยสิวจะขึ้นจมูกอ่ะ เจ็บๆอ่ะ
นะโมตัสสะ อย่าตีกันอ๋อใจเย็นๆใช่ไหม
แล้วนี่เธอคุยกับใคร
ไม่รู้อ่ะเราคือไม่ไม่มีหน้าให้เราเห็นเลยอ่ะเธอว่าใครเป็นใครอ่ะ แต่ว่าตาสวดหมดแล้ว
ทำไม
ใจเย็นๆใจร่มๆทำไมบางคนก็แบบว่า มันมีสีหลายอันน่ะบางคนก็เป็นสีเขียวบางคนก็เป็นสีม่วงอ่ะ บางคนก็เป็นเนี่ย อะไรอ่ะ ท็อปวัน
เธอต้องหอมจมูกเราแน่เลยอะสิวเราจะขึ้นจมูกอะ
พี่บัวบัวก็งงคือกัน <laughs> พี่บัวบัวมาดูในวิโก้ด้วยนะน่ารักไหม
อีโก้หู
สีทนได้แพ็คเสื้อยังไม่ได้แพ็คค่ะเดี๋ยวให้พี่มิ้นห่อไปแพ็คที่กำแพงนะคะ
เยอะเยอะเยอะ เสื้อไม่ได้แพ็คนะคะเดี๋ยวพี่มิ้นจะไปแพ็คที่บ้านเองกับมือเลย
อืม แลกถั่วเป็นเงิน ได้แล้วหรือยังงงกับแอปอยู่ยังไม่ได้แลกเลยไม่เคยเอาถั่วออกมาได้สักกำเม็ด มานี่มามานี่มานี่ คือมันได้ของขวัญแบบแปลกๆอะเธอ
แล้วไงอะเธอ
ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยอะ
เอ๊ะแล้วเราเสียงเหมือนด้วย
ใช่ค่ะ พี่บัวบัว
เธอกันคิ้วให้เราด้วยนะคิ้วรกมากเลยนะ
เติมเงินไม่ได้ อะไร
คิ้ว
ทำไม
มันรกมากเลย
คิ้วลก เอาสกอตเทปแบบแปะแล้วก็หลุดปืด
ทำไมมันรกอย่างเงี้ยมันเยอะมันออกมาเยอะมากเลยนะ เนี่ยวันที่เราจะมาเธอเราไม่มีเหนียงนะเพราะว่ากระจกเธอมันตั้งอย่างนี้แน่เลยนะมันก็เลยมีเหนียงเนี่ยเราไม่เข้าใจมากเลยอะ
เธออย่ามาโทษกระจกทำให้เธอมีเหนียง
ติ่งกระจกอยู่เนี้ยแล้วกระจกมันก็มีเหนียงขึ้นมาเลยเนี่ย
เธอมีเหนียงอยู่
นี่เราไม่มีเหนียงนะ
เธอมีด้วยตัวเธอเอง
มีหนวด
เติมเงินยังไงก่อนจักแล้ว อ่านไม่ทันขอบอกพี่มิ้นขอบอกยัง ขอบอกตอนนี้พี่ก็ตาสวดหมดแล้ว <laughs> เออสวยอ่านเด้อเด้อ ปวดคอเลยทุกคน ตาสวดตาสวด เอาจริงๆไม่เห็นหน้าปันมีเลยมีแต่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดมันสามารถแบบปัดทิ้งอ่ะปัดทิ้งอ่ะ <laughs> เรียกว่าอะไรปัดทางไหนไม่รู้ว่ามันจะเห็นแต่หน้าปันอ่ะ แต่ปันไม่รู้ว่ามันต้องปัดทางไหน เดี๋ยวมาเล่นตัว
จะกอดเหรอ จะหอมแก้มเหรอ ทำอะไรบ้าง
ก็อาบน้ำแล้วเมื่อกี้กอดไม่ได้เมื่อกี้
เออเมื่อกี้ขอกอดก็ไม่ให้กอด
ก็ไม่อาบน้ำไง
ขอหอมก็ไม่ให้หอมทำอะไรก็ไม่ให้ทำ
จะทำอะไร
เล็บก็ตัดแล้ว
<laughs> เล็บก็ตัดแล้วทุกคนพี่มินบอกเล็บก็ตัดแล้วทำไม่ได้นะ
ไม่ได้ก็จะทำ
จะทำอะไร
จะทำอะไรก็ได้
ทำอะไรครับยังไม่ได้ทำอะไรครับกำลังจะทำครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเธอเล่นเกมอะไรของเธอเนี่ย
มันไม่ใช่เกม
แล้วต้องหันกล้องอะไรไปทางนู้น
เอาให้หันไปทางไหนล่ะก็พัดลมมัน โอ้ย เห็นอะไรบ้าง
คนดูเท่าไหร่ดูยังไงเนี่ย
เนี่ยคนดูตรงนี้
เจ็ดหมื่นห้า
ไม่ใช่อันนี้นี่นี่นี่พันสามนี่ วุ่นวายดี
เขาเห็นเราไหม
เห็นสิ
ว้าว
<laughs>
ฮัลโหล
แล้วดูดิไม่ต้องแต่งหน้าเลยอุ๊ย ส้มตำ ตัวส้มตำใหญ่กว่าเราอีกเอ๊ะส้มตำใหญ่กว่าในนั้นอีก
ไม่เอาท้องเสีย มั่ว ไม่เอาท้องเสียนะ
<laughs> เฮ้ยทุกคนพี่มินในนี้มันแบนไม่ได้ใช่ปะล่ะ <laughs> ไม่ใช่ แบนไม่ได้สิบแปดบวก โอ้ยที่น้ำผ่านมันลงไปหาที่รักจักหน่อยหนึ่ง
โอ๊ยเราสวยอย่างนี้แหละเราอย่างเงี้ยเราร้อน
จูบเลยวะสัน ในนี้ไม่ ในนี้ไม่แบนซะด้วยวะ
แต่เราไม่เห็นเลยเราลืม
เสียงดังอะที่รัก ทำไมมันเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ล่ะ
ไม่เห็นเสื้อในนะ
ไม่แบนแต่เหมือนแบบว่ามีแบบถ้าแบบอนาจารหรืออะไรอะที่เขาบอกคลิปมันจะปลิวไม่ใช่หรอ
อนาจารอะไรเราไม่ได้ทำอะไรเลยอะเราเป็นพี่น้องกันนะ
ไม่ใช่ที่มันบอกว่ามันแบนอะมันต้องแบน
เราเป็นพี่น้องกันนะคะพี่กวางอะน้องง่วงมากเลยนะพี่กับน้องอ่ะพี่กับน้องนอนด้วยกันเนี่ยเราจะแบนอะไรอ่ะ
อืม จ้ะ เหมือนมีลูก
เป็นพี่กับน้องไง
พี่กับน้อง ไม่ใช่พี่น้องหรอกคือว่า
พี่น้อง
ไม่แบนแต่บิน <laughs> บินฟิวเลย ปากเราแดงมากเลยอะมันคือแอปอะไรวะเนี่ย หรือว่าเป็นเลือกอะไรกดอะไรผิดป่ะ
ทำไมแล้วเราไม่สวยอ่ะหน้าเราซีดจังเลย
ไหนลองเข้ากล้องดิ
อ๋อลองสีอาจจะหน้าสวย
งามไหมเออ มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ใจเย็นใจเย็นอย่ากินกล้อง สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ไม่น่ามันอ้วนแหละแอปเนี้ยไม่ได้นะอ้วนอ้วนนะ
โอ้ยนะ ไหนดูอะไรติดหน้า
มันอ้วน
อะไรติดหน้า
โอ้ยพี่จ๋าน้องง่วงนอนเหรอ
อาบน้ำเสร็จก็นอน ลูกยังไม่นั่งรอหรอก จะปิดไฟหลับเลย พี่มิ้นท์น่ะไม่เป็นคำพูดนะทุกคน หลับแล้วฝันดีนะ พี่กวางหนูอย่าง นอนหมดวันยังง่วงจริงๆนะ ใช่ไหม <laughs> โอ้ง่วงนอนโอ้ พ่อบ้านง่วงนอนนะทุกคน แสบตาปะนะ ปวดท้องอยู่ปะ กินยายัง กินยาอะไร
แอปท่าน้ำขาวของครูออน
ไม่ยิ้มกัน ไม่กินมันอะไรติด
กินน้ำมะพร้าว
อะไรเงี้ย มันติดฟันหน้าเนี่ย อะไรเหรอสิบวิ สิบวิอะไรคะ ไม่บอกอะไรน้องคะ
ต้องต้องต้องจูบเลยเหรอยังไม่ดิ
ยังไม่ดีว่ะ
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
เสร็จอะไร
ยังแบบรวบรวมเสื้อไม่เสร็จเลยอืม
อะไรคือเสร็จ
เมื่อกี้เราจูบจริงนะ
จูบจริงเลยผมเราบีด เมื่อกี้เราจูบจริงนะเนี่ยวาสัน กลัวเขาไม่รู้ กลัวเขาไม่รู้เหรอ
อืมน่ารักจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้บอกว่าจะหลับอยู่เลยนะ เมื่อกี้บอกว่าเธอจะหลับเธอง่วงนะ อะไรอะไรถูเอาเลขเหรอ ถูเอาเลข <laughs> จะทุบคนนะ อะไรคะ ผมเพิ่งสระแล้วมันก็ปัดไม่ไป มองเห็นอะไรไหม
ไม่เห็นเลยเลยมีรถสปอร์ตให้ด้วยน่ะ
ใช่ เราปัดทิ้งเหรอเราปัดทิ้ง เราก็จะไม่เห็นคอมเมนต์
เออไลฟ์อันนี้ปกติไหม
ไป ไปเจอกันในไลฟ์ปกตินะคะ ไปไปไปตามไปนะคะตามไปนะคะ ปิดปิดตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้